แจกแล้วทองล้านคนที่ สิบสี่ ทองล้านที่พลิกชีวิตได้ต่อยอดสานฝันสร้างอาชีพ
เป็นทุนการศึกษาส่วนที่สองคือไปใช้หนี้ขอบคุณโครงการดีๆให้ผมมีโอกาสสานฝันต่อไป
เดินหน้าต่อเนื่องต่อยอดช่วยคนไทยสร้างอาชีพเราจะยืนหยัดเคียงข้างคนไทยตลอดไปอย่าช้าคุณอาจเป็นผู้โชคดีเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่ หนาวอยู่นะอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ
เออ
น้องสาวบาวแดงดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ ไม่ได้เป็นแฟนแต่พี่เป็นห่วง
ไม่ผิดจากที่เขาร่ำลือมาไม่เกินจริงเลย
พูด
เจ้าซูนะเรา
พูดที่อื่นได้ไหมอย่าพูดตรงนี้
แต่นี่ไม่รู้แหละจริงไม่จริงยังไงแต่อันนี้จริงแบบไม่จกตาแน่นอนเพราะว่าคาราบาวเนี่ยเขาแจกหนักแจกต่อเนื่องแจกมอไซค์ไปแล้วกว่าเก้าร้อยคันแล้วก็แจกทองล้านคนที่สิบสี่ล้านที่สิบสี่แล้วผู้โชคดีเนี่ยมีอยู่ทุกภาคทั่วไทยเลยค่ะ
จริงๆครับวันนี้มอไซค์ลาย Limited Edition คันที่ เก้าร้อยยี่สิบแปด จะเป็นของใครไปลุ้นกันเลย โกยเลยดีกว่า
มาแล้ว
มันฉลับออกซ้ายฉลับออกขวาใกล้ได้แล้วครับคุณกรมครับอีกนิดเดียว
โอ้ย
ได้ผู้โชคดีแล้วครับ ผู้โชคดีก็คือคุณธวัชชัยกุลเสนจากจังหวัดขอนแก่น
กติกาลุ้นล้านมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซตรงที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด